ถ้าเราไม่ผ่าตัดอะค่ะเราจะต้องทนกับอาการบาดเจ็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเรายืนได้5นาทีอะเราต้องไปหาที่นั่งแล้วเราไม่สามารถงอขาได้ยืดขาได้อะค่ะ เริ่มแรกเลยคือกอบ้า เดินอยู่ในบ้านนี่แหละก็เป็นพื้นที่ที่เราเดินประจำเลยแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบเอ้าอยู่ๆสะดุดแล้วคราวนี้ค่ะตอนล้มเนี่ยเป็นการเอาเข่าลงแต่มันเกิดปัญหาว่าปกติเคยหกล้มบ่อยเหมือนกันแต่มันไม่เจ็บเท่านี้แล้วก็ เรามีอาการคืองอขาไม่ได้ยืดขาไม่ได้แฟนก็เลยบอกนั่งพักสักครู่แล้วก็เดินทางมาที่โรงพยาบาลค่ะพอมาถึงอะค่ะมันกลายเป็นว่ากระดูกอะไม่ได้แตกหักคุณหมอก็เลยใส่เป็น support ให้ยากลับไปทานก่อนแต่คุณหมอมีการสงสัยอย่างหนึ่งว่าการงอขาไม่ได้ยืดขาไม่ได้อาจจะเกิดจากเส้นเอ็นอะมันมีการเสียหายถ้าไม่ดีขึ้นอะลองกลับมาทำ MRI ไหมเพื่ออาจจะมีเส้นเอ็นหรือเส้นประสาทบางส่วนนะคะมันเสียหาย ก็ไม่ดีขึ้นก็เลยได้มาหาคุณหมออีกรอบนึงอะค่ะคือมันปวดเยอะขึ้นนะคะแบบเราลงน้ำหนักไม่ได้เลยพอมาหาหมออะค่ะกลายเป็นว่าคุณหมอสั่ง MRI อะเจอว่าเส้นเอ็นไขว้หน้าขาดเกิน 50% หมอนรองเข่าอะฉีก
การบาดเจ็บที่พบใน MRI ก็คือมีลักษณะของตัวเส้นเอ็นไขว้หน้านะครับ มีการฉีกขาดบางส่วนแต่มากกว่า 50% นะครับ ร่วมกับอาการที่คนไข้เป็น ว่ามีลักษณะของข้อเข่าที่มีความผิดปกติในแง่ของการลงน้ำหนักนะครับ ก็เลยแนะนำวิธีการผ่าตัด แบบส่องกล้องเพื่อรักษาตัวเอ็นข้อเข่า เอ็นไขว้หน้าข้อเข่านะครับ นอกนั้นอีกอันที่จะพบก็คือตัวหมอนรองข้อที่มีการบาดเจ็บนะครับ มีการฉีกขาดของตัวหมอนรองข้อ ก็สามารถทำการผ่าตัดในคราวเดียวกันได้เลยด้วยวิธีการส่องกล้องเช่นกัน
คุณหมอก็เลยบอกว่าอันเนี้ยต้องผ่าตัดนะโดยให้ข้อมูลมาว่าเอ็นไขว้หน้าถ้าขาดแล้วอะค่ะไม่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ส่วนหมอนรองเข่าอะถ้ามันขาดอะค่ะมันยังพอฟื้นได้แต่ว่ามันจะใช้เวลานานมากแล้วถ้าเรายังฝืนใช้อยู่อะค่ะความเสียหายมัน จะเยอะขึ้นเพราะว่ามันไม่มีตัวพยุงคุณหมอก็เสนอว่าให้ใช้เป็น2กล้องค่ะคือแผลจะเล็กลงแล้วก็หายเร็วขึ้น
เทคนิคของการผ่าตัดส่องกล้องข้อเข่าเพื่อแก้ไขซ่อมแซมตัวเอ็นไขว้หน้าแล้วก็ตัวหมอนรองข้อนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเส้นเอ็นบางเส้น อย่างเช่นเส้นเอ็นด้านข้าง ที่ประกบอยู่ด้านข้างของข้อเข่าตรงนี้มันจะไม่ได้อยู่ภายในข้อเข่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราก็ใช้การผ่าตัดเปิดได้เลย เพราะว่าจริงๆแล้วมันอยู่ใต้ผิวหนังเลย แล้วก็สามารถเปิดให้เห็นถึงตัวเส้นเอ็นตรงนี้แล้วทำการซ่อมแซมได้เลย แต่ในกรณีที่มันอยู่ในข้อเข่า อย่างเช่นเส้นเอ็นไขว้หน้านะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปได้เลย ถ้าเราไม่ใช้วิธีการเปิด กว้าง หรือว่าใช้เทคโนโลยีการผ่าตัดส่องกล้อง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่เราได้จากการใช้เทคโนโลยีดังกล่าวนะฮะว่าเราสามารถเข้าไปทำการผ่าตัดในบริเวณที่ลึกเข้าไปภายในร่างกายได้ โดยที่ไม่ต้องเปิดแผลใหญ่ ทำให้การฟื้นตัวเร็ว แล้วก็สามารถฟื้นฟูสมรรถภาพกลับมาใช้งานได้ตามปกติได้เร็วมากขึ้นและดียิ่งขึ้นครับ
ก็ต้องบอกหลายๆท่านนะคะที่ยังตัดสินใจหรือว่ายังลังเลอยู่ว่าการผ่าตัดเข่าการผ่าตัดซ่อมเอ็นไขว้หน้าหมอนรองเข่าอย่างเงี้ยเป็นทางเลือกที่ดีไหมคือวัดจากส่วนตัวเลยก็มองว่าถ้าเราจะทนปวดอะค่ะเพื่อหวังว่ามันจะดีขึ้นน่ะคือ 100% มันเป็นไปไม่ได้การที่เราล้มอะค่ะแล้วเราทานยาแก้ปวดเราทานยาคลายกล้ามเนื้อมันช่วยได้อะค่ะแต่เราตอบไม่ได้เลยจริงๆว่าข้างในอะมันบอบช้ำหรือมันบาดเจ็บขนาดไหนดังนั้นถ้าสมมุติว่าเรามองแล้วการผ่าตัดมันทำให้เราหายในระยะยาวแล้วเรากลับมาใช้ชีวิตได้ปกติก็อยากแนะนำอะค่ะอย่างตอนนี้สามารถยืนได้นานขึ้นเดินได้นานขึ้นแต่เพียงแต่ยังไม่คล่องแค่นั้นเองแล้วก็อยากจะบอกว่าการผ่าตัดส่องกล้องไม่ได้น่ากลัวนะคะแผลเล็กมาก
สำหรับท่านที่ได้รับการบาดเจ็บบริเวณในข้อเข่าไม่ต้องกังวลนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือ หาการวินิจฉัยที่ชัดเจนและเหมาะสมนะครับเพื่อจะได้วางแผนการผ่าตัดหรือการรักษาอย่างต่อเนื่องได้ทันท่วงทีและสามารถทำการฟื้นฟูสมรรถภาพให้กลับมาใช้งานตัวข้อเข่าได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนก่อนที่จะผ่าตัด นะครับทางโรงพยาบาล Nakornthon มีบริการในส่วนของ เวชศาสตร์การกีฬาและการผ่าตัดส่องกล้องนะครับที่จะใช้เทคโนโลยีที่ดีที่สุดสำหรับการดูแลคนไข้ถ้ามีอาการดังกล่าวหรือมีอาการที่เหมือนกับคุณก๊อฟก็สามารถมาปรึกษาได้ที่โรงพยาบาล Nakornthon ครับ